หนึ่งวิธีปลุกพลังในตัวของเรา ในวันที่เราท้อแท้ ในวันที่เราเหนื่อยล้า ในวันที่เราคิดแต่เรื่องลบๆ คือจิตของเราอะค่ะ มันจะไหลลงสู่ที่ต่ำ เมื่อไรก็ตามที่เราคิดลบๆ เราจะต้องกลับไปดูกันว่า ก่อนที่เราจะนอนเนี่ย เราคิดเรื่องอะไร คิดเรื่องอะไรก่อนนอน เช็คสภาวะของเราก่อนนอน อ๋อ จิตของเรามันมีสภาวะยังไง เราคิดยังไงที่ก่อนนอน จับอารมณ์ตัวเองให้ได้ว่าเราคิดอะไรก่อนนอน กังวล กลัว หรือรู้สึกดีก่อนนอน รู้สึกยังไง เมื่อเราจับ อ๋อ จับอารมณ์ได้ โอเค เราคิดลบนะ เราคิดเรื่องนี้นะ เมื่อจับได้แล้ว เราคิดกังวลเรื่องนี้ คิดเรื่องขายของไม่ดี คิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆ ให้ดีขึ้น กลับเปลี่ยนคำพูดในการที่อย่างเช่น โอ้ เราขายไม่ดีนะ เปลี่ยนเป็นนะคะ ให้เราโฟกัสในที่ outcome โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการแทน นั่นคือ โอ้ ฉันขายดี ฉันเป็นคนขายดี คิดถึงในวันที่เราขายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพลิกกลับขั้วสถานการณ์นะคะ และเมื่อมีการเปลี่ยนแล้วต่อไปก็เป็นการสร้างผลลัพธ์ให้มากขึ้น นั่นคือหมายถึงว่านี่แหละค่ะ เราก็ลงมือทำแล้วก็คิดในแง่บวกๆนะคะ แล้วเราก็อย่าลืมว่าจับอารมณ์ให้ได้ว่ากังวลเรื่องอะไร เปลี่ยนสถานการณ์ให้ได้ ให้คิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ต้องการ แล้วเราก็สร้างผลลัพธ์นั้นขึ้นมาด้วยการลงมือทำนะคะ อารมณ์ดีๆ feeling ดีๆค่ะ เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ หญิงแป๋ว Channel Motivation Podcast ขอบคุณค่ะ